อย่าร้องไห้นะ กินข้าวเขาไม่ร้องไห้อย่าร้องไห้ แต่ตอนนี้ก็มีแผน ว่า จะขอความเมตตา ขอความเมตตาจากในหลวงการจะขอถวายฎีกา ขอให้ท่านโปรด อภัยโทษให้ลูกด้วยเถิด ไม่งั้นลูกอาจ จะอยู่ไม่ได้